ใช้
เติมน้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียม1ช้อน
พริก น้องเยอะ
พริกนิดหน่อยแล้วแต่ชอบ ตามด้วยหมู หมูของเรานี่ใช้เป็นหมูหมักนะฮะ
หมูหมักนุ่มอย่างเดียวเลยครับไม่ใช้หมูอย่างอื่น
โอเค
หมูจะสุกช้าก็จะลงก่อน
ต้องหมูลงก่อนนะเมนูนี้จะเป็นเมนู กะเพรารวมมิตร
อารมณ์มิตรหมูหมึกกุ้ง
ครับผม หมูหมึกกุ้ง
ครับ
ถ้ามีนอกเหนือจากนี้มีไหมฮะ
ก็มีเครื่อง
อ๋อมีเครื่องในด้วย
ในหมูกรอบเนื้อ
อ๋อ
แต่เนื้อหลังๆไม่ค่อยมีคนกินเลยไม่ค่อยได้ทำ
อ๋อโอเค ตามด้วยปุ๊บ
อันนี้ของทะเล
มีหมูมีกุ้งมีหมึกหมึกก็ที่ใช้ก็เป็นหมึกไข่
ใส่กุ้งแบบแกะ
กุ้งนี่ไม่ใช่กุ้งปลอมนะคือคอมเมนต์มาบอกกุ้งปลอมอันนี้คือกุ้งที่เราลวกแล้ว
ใช่มัน คือถ้าจะเป็นที่อื่นน่ะจะเป็นกุ้งแบบไม่แกะผ่าหลังเลย
อ๋อใช่ใช่แต่ของเรานี่คือแกะแล้วเราลวกก่อน
ใช่ ใช่ลูกค้าไม่ต้องมานั่งใช่ไม่ต้องมานั่งแกะเอง
โอเค
กุ้งแท้ครับ
กุ้งแท้นะมัน
เจอดราม่าเยอะ
ไม่ใช่กุ้งแบบไอ้ชาบูอะไรพวกนั้นไม่ใช่
ผมว่า ใช่
อันนี้กุ้งแท้ๆเลย
ราคาแพงกว่ากุ้งสดอีกครับ
เพราะว่าไอ้กุ้งเนี้ยส่วนมากก็จะส่งเกรดส่งต่างประเทศ
ใช่ ใช่ส่งต่างประเทศครับ
พวก export อะไรพวกเนี้ย
ครับนี่เราก็ปรุงปกติเหมือนเดิม
เมื่อกี้ใส่อะไรไปทีแรกนะ
น้ำปลา
น้ำปลาแล้วก็ตามด้วย
น้ำตาล
น้ำตาล
แล้วก็รสดีนี้
แล้วชูรสใส่ไปยังฮะ
ยังครับ เดี๋ยวใส่ผงชูรส
แล้วก็เติมด้วยชูรส
บางทีใส่ชูรสมากลูกค้าก็
อ่า แต่
<laughs> มัน
แล้วแต่ชอบแล้วกัน
ตามความ มันแล้วแต่ชอบครับ
แต่ใครจะไม่ใส่ก็บอกได้
บอกได้ครับมีเหมือนกันมีลูกค้าไม่ใส่น้ำตาลก็มี
ใช่ใช่แต่ว่าที่ผมชิมเนี่ยอย่างเงี้ยผมว่ามัน
ใช่มัน
โอเคแล้วกับปริมาณ
อันนี้คือกะเพรารวมมิตร
กะเพรารวมมิตรนะโอเค
เนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่เนี่ยครับอันนี้คือแต่งสี
ใส่ ซีอิ๊ว ใส่ซีอิ๊ว
อ่า
ซีอิ๊วเป็นซีอิ๊วดำ
มันจะดูเข้มหน่อย
สีเข้มๆก็ดูน่ากินหน่อย
ใช่มันจะดู ออกแนวโบราณมาก่อน
ใช่ใช่
ให้มันดูไม่จืดครับ
แต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบแบบเนี้ยเข้ม
ให้มันเปลี่ยนสีแค่นั้นเองครับ
ๆโอเค อันนี้เราก็ใส่กะเพรา
แล้วใส่ เพรา
นี่นะกะเพรา แล้วก็คลุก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  เดี๋ยวมันจะไปแบบ สุกในกล่องอีกทีนึง
ใช่ใส่แป๊บเดียวแหละ
นี่ขนาดใส่แค่นี้ยังหอมเลยโอเค
โอเคครับข้าวหอมมะลิเหมือนเดิม
อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิกล่องโฟมก็เป็น P500 แล้วก็มีพลาสติกรองก่อน
แล้วแต่ลูกค้าเอาข้าวเยอะข้าวน้อยก็แจ้งได้ครับ
โอเคถ้ามาที่ร้านเติมได้
กล่องนี้ครับ กะเพรารวมมิตร
กะเพรารวมมิตรนะฮะโอ้โหนี่จุๆเลย
ไม่ได้เมคนะอันนี้คือปกติใช่ก็คือเราขายอยู่ 50 ไข่ดาวอะอีกเพิ่ม5
ปกติคือสั่งก็ได้ตามนี้เลย
บาท
เมนูนี้50 บาท
ใช่หมึกไข่
เพิ่มไข่ดาว อีก5 บาทเนี่ยดูใกล้ๆกัน
ใช่ อันนี้แบบไม่เผ็ด
นี่แบบ ไม่เผ็ดนะโอเค
กลางๆใช่ ถ้าเผ็ดนี่จะแดงเลย
ครับผม
ครับเรียบร้อยครับ
ฝากเบอร์โทรร้านอีกทีครับผม
ครัวน้องปูนครับ 089-173-5022 ติดต่อเข้ามาได้ครับโทรสอบถามได้ครับว่าจะเป็นใช่มีไลน์แมนด้วยนะครับดูได้ใช่ครับ
โอ้ ผ่านไลน์แมนเนาะ โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับ ถ้าลูกค้าสนใจต่อรถห้องเย็นรถ food truck งานซ่อมงานแอร์ครับอยู่โซนเอกชัยบางบอนครับวิ่งเข้ามาที่ TKS Service Garage ได้เลยครับ
มาดูกันครับผม